พบกันอีกครั้งครับกับสืบประวัตินักคณิตจากช่องสาระประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์ดีๆ ที่จะตีแผ่ความเป็นมาผ่านนักคณิตคนสำคัญโดยช่อง MathisPie นั่นแหละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะมาพบกับนักคณิตที่ทรงอิทธิพลที่สุดในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ยุคที่ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันยังเป็นวุ้นๆอยู่เลยนะ นอกจากอิทธิพลทางด้านคณิตศาสตร์แกยังเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านของปรัชญา เจ้าของวลีฮิต I think therefore I am เพราะฉันคิดตัวฉันเองจึงมีอยู่ เรอเน่ เดการ์ตคือนักคณิตศาสตร์ที่เราจะสืบประวัติกันในวันนี้ครับ เรอเน่ เดการ์ตเป็นคนฝรั่งเศสเกิดที่เมืองตูแรนในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ปลายปลายทศวรรษที่ สิบหก เทียบกับไทยก็ตรงกับสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็คือในขณะที่ไทยกำลังทำยุทธหัตถีกับพม่า ต่างชาติก็ก้าวหน้าทางด้านคณิตศาสตร์ไปแล้ว เดการ์ตเริ่มต้นคล้ายๆกับนิวตัน ทางนู้นเขากำพร้าพ่อ ทางนี้ครับกำพร้าแม่ทันทีที่คลอดแกออกมา แล้วคาดการณ์ว่าแกเนี่ยก็เกือบจะตายตามแม่ไปด้วย แต่ก็รอดมาได้นะครับ แล้วแกก็ถูกส่งไปอยู่กับคุณย่า ซึ่งทางบ้านเนี่ยก็นับถือคริสต์นิกายคาทอลิก แล้วคราวเนี้ยแกก็ได้เข้าไปเรียนที่วิทยาลัยของคณะเยซูอิตไปเป็นนักบวช แล้วก็ได้รับความรู้ต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของฟิสิกส์แล้วก็คณิตศาสตร์ พอจบการศึกษาเนี่ยก็เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยปัวติเย่ จบปริญญาตรี เดการ์ตก็ย้ายออกจากฝรั่งเศสไปเป็นทหารรับจ้างในกองทัพเนเธอร์แลนด์ที่กรุงเบดาสักระยะหนึ่ง ระหว่างรบก็ได้วิชาวิศวกรรมทางทหาร แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้น พยายามเชื่อมโยงวิธีการทางคณิตศาสตร์มาใช้กับการศึกษาทางด้านของปรัชญา จากตรงนี้ทำให้แกได้รังสรรค์ผลงานชิ้นหนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งมีความสำคัญมาก และผมกล้าพนันได้เลยครับว่าทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกับผลงานชิ้นนี้ของแก ผมกำลังจะพูดถึง ระบบพิกัดทางเรขาคณิต หลายท่านคงจะคุ้นเวลาดูกราฟทางสถิติ ไม่ว่าจะเป็นกราฟแผนภูมิแท่ง หรือว่ากราฟที่เป็นเส้นแสดงความเปลี่ยนแปลงของอะไรสักอย่างหนึ่งในแต่ละปี เช่นการเพิ่มขึ้นของประชากรหรือว่ากำไรจากการขายในแต่ละปี ซึ่งบริษัทก็อยากให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในขณะนี้ คุณจะเห็นว่ากราฟเนี่ยจะถูกเขียนภายใต้ข้อมูลตามแนวแกนตั้งและแกนนอน แกนแนวนอนเราจะเรียกว่าแกน x ส่วนแกนแนวตั้งเราจะเรียกว่าแกน y โดยแต่ละจุดก็จะมีหมายเลขระบุตำแหน่งที่มันอยู่ เช่น จุดจุดนี้เนี่ยลากเส้นตัดแกน x ที่เลขห้า แล้วลากเส้นตัดแกน y ที่เลข สามสิบ จุดนี้จะถูกระบุด้วยเลขสองตัว ตัวหน้าบ่งบอกถึงค่า x ตัวหลังบ่งบอกถึงค่า y ระบบพิกัดแบบนี้จะถูกเรียกว่าระบบพิกัด Cartesian ตั้งตามคนพบ ซึ่งก็คือเรเน่ เดการ์ตนั่นเอง โดยระบบพิกัด Cartesian เนี่ยมันก็ได้มีตำนานเกี่ยวกับการค้นพบของมันนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเคลมว่ามันเป็นเรื่องจริงหรอก แต่ทั้งโลกเขาเล่ากันว่าเดการ์ตเนี่ยได้อยู่ในห้องนอนครับ แล้วก็มีแมลงวันตัวหนึ่งเนี่ยบินวนวนวนแล้วก็ไปเกาะอยู่บนเพดาน เดการ์ตแกก็จินตนาการสูงครับ อยากระบุตำแหน่งของแมลงวันตัวนั้น โดยอ้างจากแนวเพดานทั้งสองด้าน เกิดเป็นระบบพิกัดนี้ขึ้นมา บอกได้คำเดียวครับว่าคนคิดบ้ามาก พิกัด Cartesian เกิดขึ้นเพราะแมลงวันเพียงตัวเดียวเท่านั้นครับ แต่มันก็มีอีกหนึ่งตำนานซึ่งก็ค่อนข้างอภินิหารนิดนึง คือตำนานเนี่ยเขาเล่าว่าระหว่างที่แกเนี่ยไปเป็นทหารรับจ้าง แกก็นอนในบ้านพัก แล้วแกก็ฝันครับ ฝันถึงแนวคิดพวกนี้ จะว่ามีใครมานิมิตเข้าฝันแกให้รู้เรื่องระบบพิกัดเนี่ย ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อีกนะ นอนเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย โดยระบบพิกัดเนี่ย ปัจจุบันนอกจากจะมีเวอร์ชั่น สอง มิติแล้วยังมีเวอร์ชั่น สาม มิติ x y z เพิ่มแกน z ตั้งขึ้นมาอีกหนึ่งแกน แล้วก็ใช้บ่อยมากๆในการหาทิศทางของหน่วยทางไฟฟ้าหรือแม่เหล็ก กดมือขวาที่เด็กสายวิทย์นั่งกลางกันมือหงิกเนี่ยแหละ ซึ่งแนวคิดเนี้ยมีนักคณิตท่านหนึ่งครับ คิดเช่นเดียวกันกับเรเน่ เดการ์ต คนนี้เราเล่าไปแล้วครับ ก็คือปีแอร์เดอแฟร์มา สองคนนี้ครับใจตรงกัน แต่ไม่ได้มีการเถียงว่าใครคิดก่อนคิดหลังเหมือนนิวตันกับไลนิส ครั้งที่ทั้งคู่ค้นพบในเรื่องของแคลคูลัส พอดีเนี่ยสองคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนกันครับ คุยกันบ่อยอยู่และกระหนุงกระหนิงด้วยกันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟร์มาเนี่ยด้วยความให้เกียรติเดการ์ตครับ เขาก็เลยไม่ได้ตีพิมพ์เรื่องตรงนี้ ปล่อยให้เรเน่ เดการ์ตเนี่ยตีพิมพ์ในหนังสือลาเชโอเมตรีในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ทั้งคู่ไม่ได้ติดใจเอาความ แต่ประเด็นคือไอเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ครับ เป็นหนังสือที่จุดประกายให้ทั้งนิวตันและก็ไลนิสเนี่ยค้นพบแคลคูลัสครับ แสดงว่าหนังสือเล่มนี้มันต้องมีเนื้อหาบางอย่างที่เป็นรากฐานจนนำไปต่อยอดเป็นวิชาแคลคูลัสได้ในที่สุด การค้นพบที่สำคัญเป็นอย่างมากของเรเน่ เดการ์ตเนี่ยก็คือการนำเส้นตรงและเส้นโค้งทางเรขาคณิตมาจัดฟอร์มให้อยู่ในรูปสมการทางคณิตศาสตร์ติดตัวแปร x และตัวแปร y ตามหลักการทางด้านพีชคณิต การเชื่อมกันระหว่างเรขาคณิตและพีชคณิตก่อให้เกิดวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์ขึ้นมา เดการ์ตครับนำเส้นตรงหรือเส้นโค้งอย่างง่ายมาพิจารณาแล้วก็หาพฤติกรรมหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x และตัวแปร y บนพิกัด Cartesian หากพิจารณาเส้นตรงจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะเลือกจุดสองจุดใดมาเนี่ยค่า x ที่เปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลให้ค่า y เพิ่มขึ้นในลักษณะที่เหมือนเหมือนกันครับ เนื่องด้วยว่าเส้นตรงเนี่ยมีความชันที่เท่าเดิมตลอด ดังนั้นค่า y จึงเพิ่มขึ้นตามค่า x หรือแปรผันตรงกันกับค่า x เขียนเป็นสมการเส้นตรงได้เป็น y เท่ากับ mx บวก c เมื่อ m คือความชันของเส้นตรงหาได้จากการเลือกจุดสองจุดมาหาผลต่างของค่า y หารด้วยผลต่างของค่า x ส่วน c เป็นค่าที่กราฟเส้นตรงตัดแกน y พอดี โดยความชันนั้นก็คือหลักการ differential ของแคลคูลัสที่นิวตันและไลบ์นิซได้ค้นพบนั่นเอง นอกจากนี้ครับเดการ์ตได้ค้นพบสมการเส้นโค้งบางเส้น หนึ่งในนั้นก็คือสมการวงกลมครับ สมการนี้มีลักษณะง่ายๆครับ คล้ายกับทฤษฎีบทของพีทาโกรัส กำหนดให้จุดศูนย์กลางของวงกลมอยู่ที่จุด x เท่ากับศูนย์และ y เท่ากับศูนย์ และกลางรัศมีเท่ากับ r พบว่าเราสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวด้านเท่ากับ x y และความยาวรัศมี r โดยสอดคล้องกับทฤษฎีบทพีทาโกรัส x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองและนี่ครับคือที่มาของสมการวงกลม แล้วก็ยังได้ขยายไปยังสมการเส้นโค้งครับที่เกิดจากรอยตัดระหว่างระนาบและทรงกรวย ไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้งพาราโบลาที่ใช้อธิบายหลักการเคลื่อนที่ในแนววิถีโค้ง หรือว่าจะเป็นเส้นโค้งวงรีที่ใช้อธิบายวงโคจรของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ตามกฎของนักดาราศาสตร์โยฮันเนสเคปเลอร์ข้อหนึ่งที่ว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีไม่ใช่วงกลมอย่างที่เราเข้าใจกันในสมัยก่อน หรือสมการไฮเพอร์โบลาครับ เส้นโค้งที่นำไปสู่ข้อสมมติฐานรูปร่างของจักรวาล ที่นอกจากจะมีคนเชื่อว่าจะมีรูปร่างแบนๆหรือกลมๆเหมือนโลก บางครั้งก็อาจจะอยู่ในรูปคล้ายๆอานม้าที่มีเส้นโค้งไฮเพอร์โบลาประกอบกันอยู่ เส้นโค้งสามเส้นรวมถึงวงกลม เรอเน่ เดการ์ตไม่ได้เป็นคนค้นพบนะครับ เรอเน่ เดการ์ตเนี่ยได้ต่อยอดจากผลงานของอโปโลนิอุสออฟเพอร์กานักคณิตศาสตร์ชาวกรีกโบราณ ผู้วางรากฐานทางด้านเรขาคณิตเอาไว้ โดยทิ้งเรื่องพวกนี้ให้นักคณิตศาสตร์ยุคหลังอย่างเดการ์ตได้ศึกษาพฤติกรรมของเส้นโค้ง จนสามารถหาสมการเส้นโค้งสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านสถาปัตยกรรมต่างๆ หรือเอาไว้ออกแบบจานรับสัญญาณดาวเทียม ประกอบกับความรู้ของพิกัด Cartesian ที่ใช้ประโยชน์ในการระบุตำแหน่งต่างๆบนพื้นโลก จนเกิดเป็นเทคโนโลยี จี พี เอส ที่สุดจะแสนสะดวกสบายเวลาไปไหนมาไหน ไม่แปลกใจเลยครับที่เรเน่ เดการ์ตถูกยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเรขาคณิตวิเคราะห์ และก็ถูกยกย่องให้เป็นนักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้น พ่วงด้วยการเป็นนักปรัชญาที่ทรงอิทธิพลที่สุด ผู้กำเนิดหลักปรัชญาในสายเหตุผลนิยม ที่ใช้ความเป็นเหตุเป็นผลที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด สร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้อง โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์ภายนอก ซึ่งก็จะตรงข้ามกับหลักปรัชญาสายประจักษ์นิยม ที่สร้างองค์ความรู้จากประสบการณ์ที่รับรู้จากภายนอก การขับเคลื่อนวงการปรัชญาและวิทยาศาสตร์ ให้เป็นที่ประจักษ์ในแผ่นดินยุโรปในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ราชินีคริสติน่าแห่งสวีเดนได้เชิญเรเน่ เดการ์ตมาสอนความรู้ทางด้านปรัชญา แล้วก็ก่อตั้งสถาบันทางการศึกษาที่ประเทศสวีเดน อยู่ที่นั่นจนเรเน่ เดการ์ตเสียชีวิตในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ในวัย ห้าสิบสาม ปี ด้วยโรคปอดบวมครับ สาเหตุเนี่ยอาจคาดว่ามาจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในกรุงสต็อกโฮล์มเนาะ และก็การพักผ่อนไม่เพียงพอ ต้องตื่นตีห้ามาสอนราชินีคริสติน่า ขณะที่แกเนี่ยก็เป็นคนนอนดึกนะครับ ความที่อายุมากร่างกายก็ไม่ไหว แล้วก็จากไปก่อนอายุ หกสิบ ปี ปัจจุบันเนี่ยร่างของเรเน่ เดการ์ตเนี่ยย้ายมาฝังอยู่ที่โบสถ์ในกรุงปารีสแล้วนะครับ โดยตอนย้ายจากสวีเดนมาปารีสเนี่ยศพเนี่ยได้ขาดชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะครับ แล้วก็นิ้วมือหนึ่งนิ้วเนี่ยได้หายไปด้วย ชื่อเสียงที่โด่งดังของเรเน่ เดการ์ตครับ ทำให้เมืองที่แกเกิดต้องเปลี่ยนชื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งตามชื่อของแกเลยครับ ชื่อว่าเมืองเดการ์ต เพื่อเป็นเกียรติและยกย่องนักคณิตท่านนี้ แล้วก็มีอนุสาวรีย์เรเน่ เดการ์ตตั้งตระหง่านเป็นแลนด์มาร์คของเมือง ครั้งหน้าจะมาพูดถึงนักคณิตท่านใดนั้น ก็ขอให้กด Subscribe ทาง YouTube Channel กดไลค์ทางเพจ Facebook และช่องทางใหม่ใน Blockdit ครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่อยู่จนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ